สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สีม่วงนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดี วันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้มีความสุขนะคะ วันนี้พี่ๆน้องๆทำอะไรกันอยู่คะ กินข้าวกินปลากันหรือยังนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดไหมหรือว่าวันทำงานนะคะ วันนี้มีตารางที่จะไปทำอะไรกันบ้างนะคะ เขียนมาแบ่งปันได้นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่คะ 26 มิถุนายน 2564 นะคะ วันที่ 26 แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนนะคะ วันเดือนนี้ก็เดือน 6 <coughs> วันเวลาก็โหยช่างผ่านไปเร็วมากเหลือเกินนะคะ วันเวลาที่มีความสุข <coughs> วันเวลาที่ เราได้ทำในสิ่งที่ดีเนาะมักผ่านไปเร็วเสมอนะคะ แล้ววันเวลาไหนที่แบบโหยนะมีความทุกข์มีความเครียดนะคะ วันวันหนึ่งก็ช่างผ่านนะคะ ช่างกว่าจะผ่านไปนะมันนานเหลือเกินนะคะ วันนี้นะคะเราโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด โฟกัสความสุขนะคะ เราก็จะเห็นความสุขนะคะ <coughs> โฟกัสความทุกข์เราก็จะเห็นความทุกข์นะคะ ก็มันก็มีนะเข้ามาเนาะวนเวียนนะแบบนี้เป็นประจำ <coughs> เมื่อเช้านี้นะครูหนิงก็ คือถ้าโฟกัสความสุขเราก็จะเห็นความสุขรอบบ้านของเราเนาะนะเมื่อเช้าก็ไปถ่ายดอกรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็แบ่งปันนะคะ ดอกไม้ที่เพิ่งออกดอกนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะเราก็จะเห็นอะไรที่มีความสุขได้ง่ายๆนะคะ รอบบ้านของเรานะคะ รอบตัวของเรานะคะ สวยงามไปหมดนะคะ เพราะว่าเราโฟกัสในสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ แล้วก็คนที่รักตัวเองนะคะ ก็จะเห็นอะไรนะคะ รอบบ้านนะคะ รอบตัวเป็นความสุขไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้ฝากความสุขนะคะ ไว้กับสิ่งใดนะคะ แต่สามารถนะคะจัดสรรนะคะให้สิ่งแวดล้อมสิ่งรอบตัวของเรานะเป็นความสุขเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เมื่อเราเห็นนะคะ เมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีนะเห็นอะไรที่มันสบายหูสบายตาสบายใจนะคะ เป็นความสุขแล้วก็แชร์แบ่งปันนะคะ เพราะว่าเชื่อว่านะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันนะคะ เราก็จะยิ่งมีความสุขนะคะ <coughs> เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยไหม เสียงครูหนิงก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ แต่นะคะก็ไม่พลาดที่จะมานะเจอกับพี่ๆน้องๆนะคะ มาแสดงความยินดีนะคะ มาบอกว่าวันนี้โชคดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่ดีที่สุดเราเห็นไหม เราเห็นคุณค่า <coughs> ของวันเวลาที่เรามีอยู่ในวันนี้ไหมนะคะ เราโชคดีตั้งแต่ตื่นนะคะขึ้นมาแล้วนะคะ ตื่นกันกี่โมงมั้งคะเช้านี้ ครูหนิงก็ตื่นค่อนข้างที่จะสายนะคะนิดนึงนะคะ เพราะว่า ร่างกายมันต้องการพักผ่อนนะคะ ก็เกือบ 6 โมงเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าสายนะคะ ถือว่าสายอยู่นะคะสำหรับครูหนิงเนาะ ก็ <coughs> เอาเป็นว่าเรามีหน้าที่อะไรที่จะต้องทำในวันนี้ก็ทำตามแผนตามตารางของเรานะคะที่เราวางไว้นะคะเราคิดพูดทำในสิ่งที่เราต้องการเราถึงได้รับในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมคะวันนี้ใส่ใจสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นหรือยังนะคะนึกถึงเขาหรือยังตั้งแต่ตื่นมาหรือว่าคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะเราต้องพยายามขัดเกลาตัวเองคิดในสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นคิดสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดีนะคะเราจะได้รับสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะไม่เร็วก็ช้าไม่ช้าก็เร็วนะคะ โอเคคุณหนิงแชร์เรียบร้อยแล้วใครแชร์นะคะใครช่วยแชร์วันนี้นะคะขอให้เงินเข้า7หลัก8หลักขึ้นไปเลยทีเดียวทำอะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ <coughs> ทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการแชร์การแบ่งปันนะเพราะว่าการที่คุณช่วยครูหนิงแชร์แบ่งปันนะคะ คือขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าการที่เราแชร์ออกไปเนาะเราไม่ว่ารู้นะคะเราไม่รู้ว่าจะไปตกที่ใครนะคะใครจะเป็นกำลังใจให้ครูหนิงต่อหรือว่าใครจะ สนับสนุนอะไรมานะก็เป็นเรื่องราวที่ดีทั้งหมดเลยขอบคุณทุกพี่ๆน้องๆทุกท่านนะเพราะว่าครูหนิงก็ได้รับโอกาสที่ดีจากการที่คุณแชร์ออกไปนั่นแหละค่ะการที่คุณแชร์แบ่งปันออกไปนะคะเผื่อครูหนิงไปเจอญาติเก่าพี่น้องเก่าพ่อเก่าแม่เก่านะคะ กัลยาณมิตรนะคะเก่านะคะ เจ้านายเก่านะคะคนที่เคยรู้จักกันตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้นะคะคุณก็จะได้รับบุญกุศลนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า ครูหนิงทำในสิ่งที่ดีเนาะนะคะแล้วก็คุณแชร์ช่วยแชร์แบ่งปันออกไปแล้วไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นบุญเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะใจกว้างใจดีนะคะเพราะว่าก็มีคนที่เขาสั่งนะคะ สั่งขิงผงนะคะสั่งอันนู้นสั่งอันนี้มาจากการที่คุณแชร์ออกไปนั่นแหละค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน่ารักที่สุดนะคะโอเคนะคะครูหนิงแชร์แล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะอยากโชคดีเรื่องอะไรเขียนมานะคะคิดอะไรอยู่นะคะอยากให้สิ่งไหนเกิดขึ้นก็เขียนมาได้นะคะที่ตรงนี้เขียนได้นะคะวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะวันนี้สมหวังทุกประการนะคะ เขียนมาได้นะครูหนิงชอบอ่านนะคะชอบสะสมเรื่องนะความโชคดีชอบอ่านนะคะข้อความดีๆนะคะเพราะว่าเรา สิ่งที่เราสะสมนะมันลงไปในจิตใต้สำนึกนะคะแล้วก็สิ่งที่เราสะสมสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราให้พลังงานมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานั่นเองนะคะ วันนี้แบ่งปันฟรีค่ะ3เคล็ดลับทำวันนี้ให้ดีที่สุดรับโชคดีทุกทางนะคะไลฟ์ประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2564 นะคะ ข้อที่1นะคะวันนี้คือวันดีค่ะข้อที่2นะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดข้อที่3มีกิจกรรมความสุขของตัวเองนะคะวันนี้เป็นวันดีไหมคะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันดีไหมวันนี้วันดีนะคะที่เราโชคดีมีลมหายใจได้อยู่ต่อ อยากจะทำวันนี้ให้ดีนะคะเราก็เริ่มต้นที่วันนี้อยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะรู้ไว้เลยว่านะคะไม่ว่าวันอะไรก็แล้วแต่วันดีๆมีกับเราทุกวันที่วันที่เราได้เห็นคุณค่าของเวลา <coughs> เห็นคุณค่ากับของตัวเองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่เห็นคุณค่าของร่างกายนี้นะจิตใจนี้นะคะบ้านหลังนี้นะสิ่งที่เรามีอยู่พอใจในสิ่งที่เรามีนะคะนี่คือวันที่ดีนะคะวันที่เราไม่รู้ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะมันก็รู้สึกว่านะ จะได้รับอะไรที่แบบเรื่องราวนะคะที่เป็นเงินโชคลาภวาสนาอะไรที่ดีนะคะก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองนะคะวันนี้คือวันที่ดีนะคะเราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด <coughs> อยากทำอะไรอยากคิดอะไรอยากพูดอะไรนะคะก็ให้พูดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ดีนะคะ คิดซ้ำๆบ่อยๆมันจะล้นออกมาเป็นคำพูดนะคะพูดซ้ำๆบ่อยๆมันก็จะล้นออกมาเป็นการกระทำนะคะฝึกพูดอวยพรคนนะคะขอบคุณบอกรักนะคะอยากบอกรักใครนะก็บอกรักนะยิ่งเราพูดนะคะขอบคุณนะคะ อวยพร แสดงความยินดีบ่อยๆนะคะเราเป็นคนพูด เราเป็นคนได้ยินเราเป็นคนทำสิ่งที่เราพูดมันเป็นพลังสิริมงคลนะคะเราพูดแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะคุณโชคดีนะคะคุณประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับซาบซึ้งใจ กับสิ่งที่เราได้รับ <coughs> อันนี้นะคะมันจะส่งผลให้ตัวเราได้รับแต่สิ่งที่ดีเพราะว่าเรานะคะปลุกความโชคดีที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยออกมานะคะยิ่งพูดบ่อยนะคะยิ่งพูดในสิ่งที่ดีบ่อยๆนะคะเราก็จะได้รับโชคดีบ่อยๆเช่นเดียวกันนะคะใครไม่เคยบางคนนี่หวงเนาะหวงคำขอบคุณหวงคำแสดงความยินดีไม่แสดงความยินดีด้วยหรอกไม่ชื่นชมหรอกนะคะ กลัวเขาเหลิงนะคะกลัวคนอื่นได้ดีนะคะไม่ต้องกลัวนะคะยิ่งคุณชื่นชมแสดงความยินดีหรือว่าขอบคุณนะใครก็แล้วแต่นะคะที่คุณได้พูดในสิ่งที่ดีคำพูดในสิ่งที่ดีก็จะเป็นคำพูดนะที่ดีใช่ไหมคะ ในช่วงไหนช่วงที่จะขอบคุณแสดงความยินดีนะคะชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่จะได้ดีก็คือตัวเราก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะเพราะว่าคุณได้พูดแต่สิ่งที่ดีเป็นพลังสิริมงคลนะคะอย่าลืมนะคะร่างกายเราประกอบไปด้วยน้ำถึง 70% นะเลยทีเดียวมันสั่นสะเทือนไปทั้งตัวเรานั่นแหละค่ะ นะยิ่งพูดดีสิ่งที่ดีนะคะก็เกิดขึ้นนะเป็นคนที่น่ารักเป็นคนน่าอยากเข้าใกล้ใครจะอยากเข้าใกล้คนที่พูดไม่ดีใช่ไหมคะ เราอยากให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเรานะคะก็ต้องหาเรื่องชื่นชมนะคะต้องหาเรื่องชมโอ้ยวันนี้เสื้อสวยเนาะวันนี้นะคะโอ้ยผมทรงนี้สวยจังเลยนะคะเสื้อซื้อที่ไหนนะคะ วันนี้ทำไมยิ้มสวยจังเลยวันนี้ทำไมรู้สึกว่าจะโชคดีเรื่องอะไรใช่ไหมเนี่ยนะคะถึงได้มีความสุขแบบนี้ทำไมรู้สึกมีความสุขจังเลยนะคะก็คือหาเรื่องชื่นชมไม่ใช่เจอใครแล้วแบบโอ้ยติว่านะคะนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ไม่น่ารักเนาะใครนะคะใครก็ไม่อยากเข้าใกล้นะคะดังนั้นแล้วเราอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะน่ารักนะคะก็ต้องชื่นชมผู้คนบ่อยๆนะคะคนเราน่ะมันมีข้อดีอยู่ในตัวทุกคนนะคะเราอยากเห็นข้อดีแล้วก็โฟกัสข้อดีของคนคนนั้นใช่ไหมคะของสิ่งสิ่งนั้นเห็นแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ณหทัยนะคะขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณการให้กำลังใจครูหนิงในวันนี้นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะให้ดีที่สุดนะคะที่เราอยากทำอะไรให้มันเกิดขึ้นในวันนี้อยากบอกรักขอบคุณขอโทษใครให้อภัยใครนะคะก็ทำวันนี้นะคะทำวันนี้เท่าที่เราจะทำได้เหมือนกับว่าวันนี้นะคะเป็นวันนะคะที่สุดท้ายของเราแล้วนะคะวันนี้มีวันเดียวเนี่ยนะเราอยากทำอะไรลองคิดดูซิลองทบทวนตัวเองดูซิว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรในวันนี้ในสิ่งที่เราอยากทำนะคะเรา อยากทำอะไรนะคะให้มันเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้ถ้าวันนี้มันไม่ถ้าพรุ่งนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะคะเราอยากทำอะไรนะคะเราต้องวิเคราะห์ตัวเองว่าอยากทำอะไรนะคะก็รีบทำโกรธเคืองใครอะไรใครนะก็รีบให้อภัยรีบเคลียร์นะคะ ถ้าคนเราเนาะระลึกอยู่เสมอนะคะไม่ประมาทการใช้ชีวิตนะเสมอว่าคิดว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายนะคะเราจะไม่นะคะรู้สึกสูญเสียเราไม่รู้สึกนะคะเสียดายเวลานะคะเลยนะคะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเวลาทุกวินาทีได้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่งดงามนะคะสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดนะคะ จริงไหมคะเห็นด้วยไหมนะคะว่าถ้าเราได้คิดอยู่เสมอว่าเราเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะเราก็จะรีบทำในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นไม่รอนะคะไม่รอคอยนะคะไม่รอคอยว่าต้องมีอันนั้นต้องมีอันนี้สมมติว่า เราอยาก อาจจะทำอะไรให้กับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่นะคะบางคนต้องรอปีใหม่บางคนต้องรอวันเกิดบางคนต้องรอวันครบรอบนะคะสร้างบ้านนู่นนี่นั่นครูหนิงก็ไม่รู้ว่ารออะไรเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รอนะคะเราไม่รอให้มีความพร้อมนะคะ เราไม่รอให้ถึงวันนั้นนะคะเพราะว่าคนที่เรานะคะอยากนะคะจะให้เขาอาจจะไม่ได้อยู่แล้วนะคะหรือว่าตัวเราอาจจะไม่ได้อยู่ถึงวันนั้นก็ได้ฉะนั้นแล้ววันเวลาของเรามันมีค่านะคะทำให้ดีที่สุดอยากทำอะไรก็รีบทำนะคะอยากทำอะไรรีบทำนะคะเพราะว่าเรากินบุญเก่าทุกวันอายุของเราก็สั้นลงทุกวันฉะนั้นแล้วนะคะเราจงทำให้ดีที่สุดนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะวันนี้ครูหนิงไปอย่างรวดเร็วนะคะก็นะคะมีเวลาจำนวนจำกัดนะคะ แต่ก็อยากเจอพี่ๆน้องๆนะคะก็เลยต้องรีบมานะเปิดกล้องขนาดรีบแล้วเนาะ <laughs> ต่อไปข้อที่3ค่ะมีกิจกรรมความสุขของตัวเองนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีรับโชคดีทุกทางเนาะมีกิจกรรมความสุขของตัวเองคุณมีกิจกรรมความสุขของคุณคืออะไรนะคะไม่เป็นความลับเขียนมาแบ่งปันได้นะครูหนิงว่าไม่น่าจะเป็นความลับเนาะ <laughs> กับกิจกรรมความสุขนะคะความสุขที่เราทำด้วยตัวเองเป็นกิจกรรมที่เราลงมือคิดพูดนะคะทำนะคะด้วยตัวเราเองเช่นวันนี้บางท่านอาจจะเป็นวันหยุดนะคะกิจกรรมความสุขอาจจะซักผ้านะคะจัดบ้านจัดสวนนะคะ เล่นกับหมากับแมวอาบน้ำให้หมาให้แมวนะคะหรือว่าทำอะไรอะทำกับข้าวทำอาหารนะคะให้ตัวเองทานให้คนในครอบครัวทานให้แบ่งปันคนที่เรารักทานนะคะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนไม่ได้ชอบทำขนมบางคนไม่ได้ชอบทำอาหารบางคนชอบจัดดอกไม้บางคนชอบจัดสวนบางคนชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะบางคนชอบเล่นกับหมากับแมวบางคนชอบอยู่กับตัวเองบางคนชอบทำสมาธิใช่ไหมคะบางคนชอบออกกำลังกายนะคะ เนี่ยกิจกรรมนี้นะคะครูหนิงว่าเป็นการปรับสมดุลให้กับตัวคุณทุกเรื่องเลยคือการออกกำลังกายนะคะเป็นการปรับสมดุลให้กับชีวิตนะคะ คืนความแข็งแรงนะคะให้กับร่างกายนะสร้างรากฐานนะที่นะมั่นคงให้กับตัวเองนะคะรากฐานที่เราจะสร้างเงินสร้างงานสร้างบุญสร้างวาสนานะคะให้กับตัวเองนะคะก็คือร่างกายของเรานี่ค่ะดูแลให้เขาแข็งแรงให้เขานอนหลับให้เขานะมีรอยยิ้มให้เขามีความสุขนะคะอยู่เสมอนะคะการออกกำลังกายเป็นการปรับสมดุลที่ดีให้กับตัวเรานะคะใครยังไม่มีลองหากิจกรรมออกกำลังกายที่ถูกจริตกับตัวคุณนะคะถูกจริตนะคะความชอบนั่นเองนะคะความชอบความถนัดถูกใจนะคะกับสิ่งนั้นครูหนิงก็ชอบในการฝึกโยคะนะคะ ก็แบ่งปันครูหนิงจะโพสต์นะคะก็คืออัดคลิปแล้วก็โพสต์เผื่อเป็นแรงบันดาลใจเผื่อเป็นกำลังใจเผื่อเป็นไอเดียในการออกกำลังกายให้นั่นเองนะคะซึ่งครูหนิงก็ได้รับนะคะความสมดุลที่ ความสุขนะคะที่ไม่เคยได้รับจากการออกกำลังกายนะคะรู้สึกว่านะคะความจำดีขึ้นรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะคะไม่ใช่แค่รู้สึกด้วยตัวเองนะคะก็คือรู้สึกไปทางร่างกายนะคะแข็งแรงมากขึ้นอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะบางคนไม่ได้ชอบโยคะนะบางคนชอบวิ่งชอบเต้นนะคะชอบอะไรอ่ะ ชอบเล่นเจ็ตสกี <laughs> ชอบเล่น อะไรอะโรลเลอร์เบดนะคะชอบอะไรก็ไม่รู้นะคะก็คือมีความชอบความถนัดต่างกันนะคือต้องมีในชีวิตประจำวันนะคะทำไมครูหนิงพูดนะคะบ่อยเหลือเกินก็คือมันจริงๆอะค่ะมันเป็นเรื่องจริงที่เราควรมีให้กับร่างกายเนี้ยนะคะบางคนอย่าอ้างนะคะว่าไม่มีเวลาเรายังมีเวลานั่งจิบกาแฟเลยนะคะเรายังมีเวลานั่งคุยเรื่องของคนอื่นเลยเรายังมีเวลานะคะ เหม่อๆเผลอๆลอยๆเลยนะคะ เรามีเวลานะคะถ้าเราจะทำจริงๆเรามีเวลาแค่ขยับก็เท่ากับการออกกำลังกายแล้วนะคะแกว่งแขนก็ได้นะคะ500ครั้ง 1,000 ครั้งนะคะก็คือต้องมากหน่อยนะคะมันถึงจะได้ ความแข็งแรงใช่ไหมคะ คือต้องทำเพราะว่าครูหนิงก็เพิ่งรู้ว่านี่คือความสมดุลของชีวิตนะคะที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนเลยเกิดมาตั้ง30กว่าปีแล้วนะคะปีนี้อีกไม่เดือนหน้าเนี่ยวันที่12เดือนหน้าเนี่ยครูหนิงก็จะมีอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะอีก1ปีแล้วนะคะ ก็ไม่เคยเลยนะคะเขาเรียกว่าอย่างนี้เนาะนะคะไม่มีวิกฤตก็ไม่เห็นนะคะโอกาสนะคะไม่มีความทุกข์ก็จะไม่เห็นความสุขนะคะไม่มีนะคะ เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะก็ยังดีนะคะที่เรายังมีปัญญาเนาะว่า เราต้องดูแลร่างกายด้วยตัวเราเองนะเนี่ยเราต้องทำให้มันแข็งแรงด้วยตัวเราเองไม่ใช่จะไปฝากคุณหมอให้ดูแลนะคะไม่ได้นะคะอันนั้นเป็นปลายเหตุนะคะวันนี้เราดูแลใส่ใจตั้งแต่วันนี้นะคะอย่าเก็บเงินอย่าห่อเงินไว้เอาไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลตัวเองในวันข้างหน้านะคะไม่เอานะคะเราต้องดูแลตั้งแต่วันนี้นะคะอาจจะลงคอร์สนะคะในการออกกำลังกายเนี่ยนะก็ต้องทำนะคะจะได้มีที่ปรึกษาจะได้มีสังคมอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนที่รักตัวเองรักสุขภาพทุกการเรียนรู้ทุกโอกาสที่คุณได้ทำนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเสมอนะคะทุกการเรียนรู้ทุกกิจกรรมที่คุณได้ทำอะไรใหม่ๆคือโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ คือโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะจากคนที่มีพลังงานเดียวกันนะคะมีพลังงานรักตัวเองเช่นคุณนะคะคุณไม่ได้สูญเสียนะคะเงินหลักล้านหรือเงินหลักหมื่นที่ให้กับการออกกำลังกายนะคุณไม่ได้สูญเสียแต่คุณกำลังสร้างความสมดุลให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะสร้างฐานที่จะรับเงินนะหลายๆล้าน10ล้าน100ล้านที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครูหนิงไม่รู้ว่าคุณคู่ควรกับจำนวนเท่าไหร่แต่คุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะโอเคนะคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ ได้เคล็ดลับอะไรบ้างนะคะมีความสุขไหมคะรู้สึกยังไงบ้างนะคะวันนี้นะคะถ้าใครชอบหัวข้อในวันนี้อยากสนับสนุนสื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปอยากนะสนับสนุนนะคะทุนการศึกษาให้ครูหนิงนะคะเรียนรู้การพัฒนาตัวเองต่อไปนะก็สามารถสนับสนุนมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย 0121988488 นะคะ 0121988488 ธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์บัวภาค่ะครูหนิงขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกกำลังใจขอบคุณค่าขนมค่ากาแฟล่วงหน้านะคะจากพ่อยกแม่ยกจากเทวดานางฟ้านะคะที่ใจดีใจกว้างใจใหญ่นะคะที่ส่งมาให้ครูหนิงขอบพระคุณล่วงหน้าขอบคุณค่ะนะคะวันนี้ลากันไปแล้วนะคะอย่าลืมกินอาหารให้ตรงเวลาอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะอย่าลืมออกกำลังกายอย่าลืมทำสมาธินะคะถ้าคุณไม่ลืมกิจกรรมที่ดีนะคะเรื่องราวที่ดีก็ไม่ลืมคุณเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ลองไปปรับใช้ดูนะคะ3เคล็ดลับทำวันนี้ให้ดีที่สุดรับโชคดีทุกทิศทางนะคะข้อที่1วันนี้คือวันดีวันดีนะคะของเรานะคะข้อที่2ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะอยากทำอะไรนะก็รีบทำนะคะข้อที่3มีกิจกรรมความสุขของตัวเองนะคะเราต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเราเองไม่ฝากความสุขไว้กับใครนะคะเวลาที่เรามีความสุขด้วยตัวเองได้นะคะความสมดุลของโลกใบนี้เงินทองเข้าของเกียรติยศชื่อเสียงนะคะจะมาหาเราเองนะคะวันนี้โชคดีวันนี้มีความสุขมากๆนะคะขอให้พี่น้องนะคะไปมีความสุขไปรับโชครับเงินนะคะเงินเข้า7หลักเงินเข้าหลายๆล้านนะคะคุณหาเงินง่ายคุณหาเงินเก่งนะคะเงินล้านเข้าได้ง่ายๆบ่อยๆนะคะวันนี้ครูหนิงลาไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณความรักค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณอาจารย์นหทัยนะคะนางฟ้านะคะที่ใจดีของครูหนิงนะคะบ๊ายบายค่ะ